โอ้ สูสองคนนี่มีความสุขตายแท้ แดดบ่แดดกะเซิงกันเนาะ โอ้ย ก
ราบสบายดีเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับช่องหำบางกวย
มื้อนี้เฮาสิไปไส
ของปลอม จักสิได้หยัง แต่เฮ็ดไก่เอาไก่ติ
เหนื่อยจริงๆ วันนี้
บ่หล่อแต่หมาน
ได้ใส่ มึงได้อีหยังแน่เดี๋ยวนี้ อ้าโกย อู้ซื่อ บ่
อีกาบ่ได้เด้
ฮะ
อีกาบ่ได้เด้ เป็นของขี้ได้เด้
โอ้ เฮ็ดลิ้นดู คือหมานแท้วะ <laughs> โอ้ เซียนเตี้ย ก็แท้ มานี่ มานี่ ถามนี่ มานี่ ถามนี่
เตี้ย
<laughs> นั่น ซุมทางหลังน่ะ เซ็ตมึงจักโตเลย
โอ้ย เฮาออกไป
เว้าอีหลีเด้นี่
แม่น
เซ็ตจักโตแล้ว
เฮ้ย
เว้าดีๆ โอ้ย
บ่เคยจังวะ
บ่บอกไผดอก
เออ บ่ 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 ให้พาเว้าสีบัว
มึงมักสีดำหรือสีด่าง
ปลดเอาดิ
เออ
เออ ปลดสี
ปลดไปเลย ปลดไปเลย ปลดเลย ปลดเลย
ปลดเลย
อ๋อ เซียนเตี้ยว่ะ เก๋าหลาย กูว่าคือใหญ่แท้นี่ โอ้
เปลี่ยนสีได้เด้ ดับกะปอมเขาเอามาเลย
ฮะ
บ่อยากไปหาดอกนะ ไปหาได้ดับกะปอมเลย
ว่าจ้า แต่ไปหาผู้สาวยังตายดับทันทีบัดนี้
เออ เขาเป็นกุย
เป็นกุย เขาเป็นกุย โอ้
หาขายเด้
โอ้ แผนกเก็บเกี่ยว คักหลาย หลาย
ยังบ่เห็นกะปอมอีกา โอ้
คักหลาย
ใหญ่เขี้ยมลึก
โอ้ เอาหยังให้กันมานี่เฮ้ย คือกึดกัดกึดกัดแท้วะ มันมีหยังในถุงนี่นะ ปอ
เนี่ย
แต้มสองเนาะ แต้มที่สองแล้ว
มายาวปะละ
ปลาอะไรมาเด้อทุกคน
ได้หางมันน้ำเลยนะ จับเลย เออ นี่ปั๊บเลย กัดหัวมันดอก เนี่ยมันขึ้นไป
เออ
อีหยังมาเนี่ย โอ้ เออ ได้ เสร็จเตี้ย
เรียบร้อย คือหน้าคือบักเตี้ยแท้ดิ
มึงมัดไว้บ่บักเตี้ย
มึงบ่มัดเมี้ยนมันนี่นะ โอ้ บักนี่
ว้าว บักเตี้ย
แล้วบาดนี้
ว่าเสร็จบักเตี้ยเลย
เสร็จบักเตี้ยแล้วงัวตัวนี้ โอ้ย ແລ້ວພວກນີ້ເຮັດຫຍັງອີກບາດນີ້?
ຕາເປັນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ພໍບໍ່?
ຕາມັນຄືໂຫຼແທ້?
ບັກເຕ້ຍມ້ຽນງົວຕາຕໍ້.
ຮະ?
ບັກເຕ້ຍມ້ຽນຈົນຕາມັນສວດອກ. ໂອ້ ເຈີຂອງໃຫຍ່. ຍອມ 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 ຍອມ. ໂອ້ ດຽວນີ້
ໂອ້ ໃຫຍ່ປານນັ້ນເຕ້ຍນະ.
ໂອ້
ປາດ
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ມື້ໃດແຫຼະ? ມື້ໃດແຫຼະ?
ມື້ຄືນນີ້ໄປຍິງນົກກໍວ່າມື້ຄືນນີ້ ໝໍຕົວະຈະໄປຍ່ຽວມື້ຄືນນີ້. ໂອ້
ເວົ້າຫຍັງກະ?
ເອີ
ມື້ແລ້ວປາຄາລອຍມາບໍ່?
ເອີ ໄປເລີຍກໍຈຸຄານມາ.
ໂອ້ ວ່າຈັ່ງໃດວະເຕ້ຍ? ຮະ? ໂອ້ ໂອ້ ໃຫຍ່ຄືຍ່າງສີລອຍໆວະ. ມື້ຄືນນີ້ຊັກໄປຈັກເທື່ອມື້ຄືນນີ້?
ສາມເທື່ອ.
ຮະ?
ສາມເทื່ອ.
ອໍ ໂຄດໃຫຍ່ ມື້ລະຫ້າເທື່ອໄດ້ບໍ່?
ເຊົ້າຫ້າ ແລງຫ້າ.
ປາດ ມັນເປັນໄງ ມັນເປັນຫຍັງກໍມື້ຄືນນີ້ຄືສົບແຕກ?
ເຢງົວ.
ຮະ?
ເຢງົວ.
ປາດ
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມີໂຕ <laughs> ລ້ຽງຄືນຄັກກັນວ່າ.
ເປັນຕັກນ້ຳ ຕັກນ້ຳມື້ຄືນ.
ເວົ້າໄປໂວ້.
ຮະ?
ລ້ຽງໃໝ່ເລີຍວ່າ.
ເອີ
ເອີ ສົບຄືແຕກແທ້ຊັ້ນນະ.
ທຳມະຊາດຂອງສົບ. ເບິ່ງກິນດູຕິ.
ເບິ່ງດູລີ້ນນະ ເບິ່ງລີ້ນດູ. ໂອ້ ລີ້ນການໆ ລຽບຮ້ອຍ.
ສົດດອກເລັກດຽວ ຍັງເຈັບເບິດເລີຍ.
ຟ້າເສຍຫຼັກ
ມັນມາ
ມາ ມາ
ຕຶງຄືນ.
ຟ້າ
ມັນກັດ
ກັດອີກ. ເອີ ໂຊ
ໂຕທີສາມ ໂຕທີສາມ.
ໄປ
ທີມງານນີ້ມາຮ້ອຍມື້ນີ້. ເຕ້ຍ ເອົາ ໂກໂກ້ຖືເດ້ ເຕ້ຍຖືເດ້. ນີ້ ເອົາ ຈັບດູ.
ເຮີ້ຍ ທຳໄມກໍບອກຕາຍ ຫົວເດີ ຍິງເນາະ.
ນີ້ຜົມຂຶ້ນງາດຽວກັນເບິດ.
ສ່ວນທີມງານນີ້ ທີມງານນີ້ຈັກເຮັດຫຍັງໂຄໂລໂຄເຄຢູ່ນີ້.
ບໍ່ ບ່ວງໃຫຍ່ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ຊ່ຳນັ້ນ ບ່ວງຊ່ຳນັ້ນ ຕົວນ້ອຍ.
ປະມານນີ້ເນາະ.
ເບິດຟອມເລີຍ.
ມາໂທ້ ຕົວແລກແຕ່ວ່າ ຕົວແລກແຮງໝານ.
ເປັນໄດ້
ເປັນໄດ້ ໂຊ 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 ໂຊ.
ເປັນໄດ້
ກອດແທ້ວະ.
ອອກຫຍັງຄືເຂົ້າແລ້ວກໍເຂົ້າ.
ຂອງແທ້ຄັບ ຂອງແທ້.
ນັກທຳລາຍ.
ຕ້ອງໄປຕັດສະໄຕ.
ຂອງແທ້ຄັບ ຂອງແທ້.
ເກັບໄປເບິດ ຊ່ວງນີ້ຄົນມັນກອດນະ.
ຕົວໃຫຍ່ເດ້ວະ.
ຢູ່ແລ້ວ ບໍ່ທັນໄດ້ແຂງເດ້ ກໍນ້ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຂງກໍໃຫຍ່ ໂອ້ຍ ມັນນ້ອຍເດ້.
ຄັບຜົມ.
ຢ່າ
ຍັງອັນນີ້ນະ ຍັງອັນນີ້
ຊ່າງຂອງຜູ້ເຈົ້າເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນກະປອບເດ້.
ເກັບໄປອີກແລ້ວ.
ໄປແລ້ວ. ຕາຍແລ້ວນີ້ ຕາຍງານແລ້ວນີ້.
ໂອ້ ໜັກເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ໄປ
ຖ້າແມ່ນຢູ່ບຸນນີ້ ເລືອດປັ້ນເງືອດຢູ່ ແມ່ນຕົວນີ້. ໂອ້ ເຫັນຫຍັງຄືຂຶ້ນຢູ່ນະ ບໍ່ໃຊ່ເຕ້ຍ ເຫັນຢູ່ບໍ່? ພີ່ ມາງາໃຫຍ່ແລ້ວ.
ເຫັນບໍ່? ເອົາຢູ່ໃນຕູ້ກໍໄດ້ນະ.
ຈະໄປ ຈະໄປ
ລົງມາເດີ ຊ່ອງເດີ ຊ່ອງ
ວ່າເຂົ້າໂກນ.
ນີ້ໆໆໆ ໃຈເຢັນໆ
ຢຸດໆໆ
ເຂົ້າແລ້ວ ເຂົ້າແລ້ວ.
ມຶງຊິເຂົ້າໂກນ ຢູ່ໃສແຫຼະ?
ໂອ້ຍ ເສັດເຕ້ຍວ່ະ ເຮີ້ຍ ພີ່ ພີ່
ເບື່ອ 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 ໄດ້ແລ້ວເດ້.
ໂອ້ ເຕ້ຍເຮັດດີ ໂອ້ ສົມມາຂຶ້ນເອົາອີ່ຫຼີໂຕນີ້ເນາະ.
ເອົາ ຖືເອົາໂຕນີ້.
ໂອ້ແທ້ ໂອ້ແທ້ ໂອ້ ສຽນເຕ້ຍວ່ະ. ເຣສເຊີ ຫຍັງນີ້?
โอ้ เริ่มแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
ค่ะ จังหวะนะครับ ค่าเจ้า เราจัดการได้หลายอย่าง
ดอกเท่าไหร่แหละ ตามราคาเด้อ
จักเท่าใด
จักพันก็
10,000 กีบจ้า
10,000 กีบเนาะ โอ้ย น้ำอ้อยที่ลาวหวานมากนะ เนาะ เป็นจั่งใด
แซ่บ แซ่บ
ปาดโธ่ โอ้ย คือส่งจ่องเลย อยากแฮงปานใดผมว่า ฮะ
อยากอยู่
ปากจนแห้งเนาะ เรียอะไร
เรียกครับแล้ว
เอ้ย เอามาดู มาดูเตี้ย ดู ดู
ชีวิตติดเลย
โอ้โห
แซ่บ
จาง
จาง
ได้
โอ้ มันลอยกินไปขาดแล้วปะยังนี่
บ่ แล้วบีบปวด ฮัลโหล มีใครอยู่บ่ โอ้ ไม่มี
เห็นบ่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เอา จับ จับ
แข็งหลาย แข็งหลาย
มีแต่ผักดอกใช่ปะ
เก็บผักใส่หยังนี่
ก็ปอม โอ้ ดึงไปกระบอก มีพาดึงเขาอยู่
เป็นหยังนี่
โอ้ เผากิ้งก่า
กิ้งก่าเนาะ
นี่
วิธีเฮ็ดแบบสไตล์เชฟผา
กะปอม
เผาแล้วนะ มาก็ต้องล้างก่อนเนาะ ล้างคราบดำออก
มีคราบดำที่ผม
โอ้ สุกมือ
ย่าบ่ตัว
เอียกระยางนะ
เชฟเตี้ย
เชฟเตี้ยกระทะเหลือด โอ้ มาดูวิธีการปรุงนะฮะ ของเชฟเตี้ย อ๋อ คือใหญ่แท้ ความจริงเลยวะ
โอ้ย
อัน ໃສ່ກ້ອງນີ້ຕິ ກົ້ມຢູ່ເວີຍ.
ມັນກໍບໍ່ເຫັນແລ້ວເນາະ.
ນັ້ນນະ ເຂົາເຮັດສົບແຕກ.
ເອົາບົວນີ້ກໍ
ມືດອີ່ຫຼີວ່ະ.
ຊີມດູ ເອີ ໄປບົວ ຊີມດູ.
ເອົາໂລດ ແລ້ວແຕ່ເຊຟເລີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຈາງບໍ່?
ຈາງ. ໃສ່ອີກເປັນນົວນະ. ປຸງຢູ່ປະມານຫ້າຫົກເທື່ອກວ່າຊິໄດ້ກິນເນາະ <laughs> ເຊຟເຕ້ຍເຮັດເລີຍ. ຂະໜາດວ່າແຊບ.
ປີໜຶ່ງກວ່າເທື່ອໜຶ່ງ.
ຈາງຈະເລັວເຮັດໄດ້ວະ.
ຈາງບໍ່?
ສອງຄົນ ສອງຄົນປຸງເລີຍນີ້. ໃສ່ອີກແລ້ວ ປາແດກ ເມື່ອກີ້ນ້ຳປາ ບາດນີ້ປາແດກ.
ໂອ້ ອ້າວ
ເຂົ້າລົງ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເຜັດປານໃດ ພິກເຜັດ.
ໃສ່ເບິດນະນະ ພິກນະ.
ໂອ້
ອີກເດີ
ປາມັນຊິໃຫ້ເມື່ອບໍ່ຢາກ.
ໂອ້ ພິກບໍ່ເຜັດ.
ນັ້ນກໍ
ພິກບໍ່ເຜັດ.
ວືບ ໂອ້ຍ.
ຫອມ.
ຕາຕາ.
ນີ້.
ຮຽບຮ້ອຍນະຮະ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວນະຮະ.
ເອົາປະ ອີກບໍ່?
ໂອ້
ໂອ້ ເປີດກ່ອນວະ.
ເປີດຊິງເລີຍວະ. ມາເດີ ກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ນ້ອງໃນເປເດີ.
ເອົາກິນໃສ່ແລ້ວຂາຍ.
ແຊບ. ໂອ້ ຊຽນຜາ ຊຽນຫຼັກໄປແລ້ວ ໄປທຳງານແລ້ວ ເພາະວ່າມີຫຼາຍຄອບຄົວຕ້ອງລ້ຽງດູ. <laughs> ຄຸຍໃຫຍ່ດູຈັກບາດ. ອໍ
ລອງເຮີ.
ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ.
ເມື່ອ
ບໍ່ລີບໄດ້ ຍ່າງເມືອບໍ່?
ເມືອບໍ່ໃຫຍ່.
ໂອ້ ໂທ້
ຄືປາ
ເອົາໜ້າບໍ່ຈັກລະ.
ຄືເວດຂາຍ.
ໂທ້ ຄັກແທ້ນີ້.
ເພາະວ່າເກີບລະ
ຄັກແທ້ ຄັກແທ້. ມຶງລົງເກີບບໍ່?
ເກີບແລ້ວ.
ໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ຈັກບາດເດີ.
อ๋อ
กลาง
กลาง
นี่ยังกลางพี้
ลุย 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 อ๋อ ผักโคตรธรรมชาติเลยผักนี่
ผักหยัง ผักเผ็ดมัน
ผักเผ็ดเลยนี่ เซฟว่ะ อย่าตินะ ติก็บ่ได้
บ่ได้
มันจะยกโป้ได้เลย
ผักเสี้ยวขายดีครับ ผักเสี้ยวขายดี
ตู้หน่อยอยู่ ตู้หน่อยมันแน่นเนาะ
เฮ็ดหยัง
เลยตอนกู
นั่นมันเฒ่าเลย
อ้าว ทำได้ก่อนเดี๋ยวนี้
เอาไป
เอาไปตอนนี้ไปปลา เลี้ยงจะเลี้ยงบ่เปลืองข้าว
มา เอาปิ้งหรืออั่วนี่ เป็นขอเป็นขออยู่เว้ย มา มันง่ายนะ เบิ่ง เบิ่ง
วิทางสิไปนำบ่อยู่ เขาตั้ง มาตั้ง
แป๊บเดียวเนาะ
อยู่
ตอนหาโคตรลำบากเลย
ไปเวียก
คันบ่มีคนหยาด โอ้โห มาตั้งซอง เอามานำกันแล้วอุ่นอยู่เด้
ข้าวสุกปรก
โม่มัน
แซ่บขนาดเนาะ
คำสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
กันต้องไปกับ อ๋อ มีกูห่อแล้ว
ปิดคลิป ปิดคลิป
ปิดคลิป จบเพียงเท่านี้เนาะ มื้อหน้าจะสิกินหยัง ถ้าเบิ่ง
มันก็ยังญี่ปุ่น กะเพรา